พ่อ พ่อ พ่อ
แม่นหยังล่ะ
พรุ่งนี้พาหนูไปถอนฟันหน่อย
ปวดแข้วแม่นบ่นี่
ไม่
ถอนกี่ซี่แล้วนี่
หมดปากเลย
ฮะ หมดปากเลย
ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็ครูบอกว่าพรุ่งนี้สอบปากเปล่า
พรุ่งนี้สอบปากเปล่า
ใช่
ตายลูกกู ตั้งแต่ผมทะเลาะกันกับเมียผม ได้ 3 มื้อ 4 มื้อแล้ว ยังบ่เห็นหน้าเมียเลย มื้อนี้ก็มื้อที่ 5 ก็ยังบ่เห็นเลย มื้อนี้ตาก็สีลางๆ แน่ พอเห็น
ไอ้วิทย์ ไอ้วิทย์
ไม่ยังล่ะ
จะมานี่ มานี่ หญิงมีแนวมาฝากนี่
ไม่ยังล่ะ
มานี่ก่อน แนวเจ้ามักนี่
ห่วย สร้างว่าอีหลีนะ
แม่น
อ๋อ แนวถอนบ่ แนวแก้วะ
เบิ่งกันนะ
เฮ้ย ดีใจ ดีใจ เอาเร็วๆ เร็ว
อ้าวนี่
เอาไม่ยัง คือเป็นน้ำล้างจาน
นี่ แนวขัด
เอา
ไป ล้างบ้าน ล้างถ้วย ล้างจาน
บ่แม่นแนวแก้บ่
หัดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่
บ่แม่นแนวแก้
แตกแม่มแต่เหล้า
เอา บ่มีอีกอยู่บ่
บ่ บ่มีแล้ว
เอา หามึงเอ้ย ได้ล้างถ้วย